พีเคเช็คอินที่เดียวกับโยเกิร์ตตอนกินหมูกระทะแห่ถามได้กินด้วยไหม เรียกว่าขุดกันมาแบบรัวๆเลยทีเดียวสำหรับพิธีกรชื่อดังพีเคปิยวัฒน์หลังมีกระแสข่าวเรื่องการไม่เคยกินหมูกระทะตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่เคยคบกับอดีตภรรยาสาวโยเกิร์ตซึ่งก่อนหน้านี้ชาวเน็ตได้ขุดภาพของโยเกิร์ตถ่ายคู่กับหมูกระทะชุดใหญ่ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเตรียมพร้อมทานเต็มที่โดยยังได้ยินคำยืนยันจากเจ้าตัวอีกว่าหนูก็เคยกินหมูกระทะนะอร่อยมากด้วยและล่าสุดค่ะเมื่อได้ย้อนกลับไปดูภาพในอินสตาแกรมของ พีเค ได้ปรากฏภาพที่เคยถ่ายคู่กับอดีตภรรยาทั้งยังเช็คอินสถานที่เดียวกันกับภาพถ่ายของโยเกิร์ตที่กินหมูกระทะงานนี้จึงทำเอาชาวเน็ตตั้งคำถามกันอย่างรัวๆว่าสรุปแล้ววันนั้น พีเค ได้กินหมูกระทะกับโยเกิร์ตด้วยหรือเปล่าหรือแค่นั่งดู อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ